หลงทางให้กางแผนที่ ถ้าอยากได้รถตู้คันดีๆให้กด GPS มาที่รอง289เลยนะครับเจี๊ยบ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้พามาดูรถตู้หลังคาเตี้ยนะครับหรือว่าโม่งน้อยนั่นเองนะครับ คันนี้ได้เป็นปี 05 นะครับเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาราคา 310,000 กับ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้ยสีสันสวยๆเลยนะครับ ดูแล้วสบายตาดูแล้วเย็นตานะครับมาพร้อมล้อแม็กขอบ 17 ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ เรียกว่าสายบรรทุกสายแคมปิ้งนะครับ ทุกสายเลยก็แล้วกันนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะซื้อไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเครื่องดีแน่นอนนะครับ เครื่องดีแน่นอนพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ครับเพราะว่า เติมน้ำมันก็วิ่งได้ใกล้ไกลนะครับ สบายมากอยู่แล้วนะครับ นี่ได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 ของ Fortuner นะครับ มาพร้อมกับ ไฟหน้าแปลงหน้าเป็นปี 14 นะครับ ดูสปอตไลท์ซะก่อนสปอตไลท์ว้าวเลยสวยด้วยนะครับสปอตไลท์นะครับทะเบียน 783 นะครับ คันนี้เป็นทะเบียนบรรทุกนะครับ เป็นทะเบียนสีเขียวก็ ตระกูล รถกระบะเลยครับนะครับ สายช่างสายบรรทุกนะครับ 310,000 กับ 8,000 บาทนะครับได้อะไรนะครับก็ได้ไปทั้งหมดเลยครับที่เห็นนะครับนี่ ได้เป็นกระจกไฟฟ้า แล้วก็ กุญแจเป็นรีโมทนะครับนี่ ได้กุญแจรีโมทนะครับพร้อมกับเครื่องเสียงจอยนอย 10 นิ้ว ภายในหุ้มหนังให้มาใหม่ทั้งคันเลยนะครับ เบาะก็หุ้มหนังให้ใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับ เรียกว่า พิมพ์นิยมนะครับโตโยต้านะครับ อะไรหาง่ายนะครับ อะไร กินกาแฟก็ยังมีอะไรเลยนะครับโตโยต้านะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรกินกาแฟไปด้วยโทรสั่งอะไรไปด้วยนะครับนี่ร้านกาแฟก็มีขายประมาณนั้นนะครับ ทะเบียน 783 สวยๆเลย โอ้สีสันสวยงามเลยนะครับ นี่ว้าวดูภายในก่อนนะครับโล่งโปร่ง สบายตาเลยนะครับโทนสีเทานะครับท่านผู้ชม แถมเบาะ ให้ด้วยแถวหนึ่งนะครับนี่ ใครท่านใดที่หาอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครที่งบน้อยทุนน้อยนะครับหรือว่างบเยอะแต่ไม่อยากลงทุนเยอะไม่อยากลงทุนมากก็ ลองดูคันนี้ก่อนนะครับเผื่อก่อนตัดสินใจนะครับราคาแค่ 318,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอคนที่สะดวกเงินสดนะครับผมหรือว่าขาดเหลือนิดหน่อยนะครับ ผ่อนกับทางเต็นท์เราได้นะครับผม เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา 318,000 บาทนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับมาช้ารอคันหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง289ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย